สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำมาฝากกันเหมือนเช่นเดิมนะครับสถานการณ์ของการสร้างทีมให้กับรูเบน อโมริมนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ยยังถูกนำมาพูดถึงนะฮะแม้ว่าเราพอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยอโมริมจะต้องมีการลองทีมนะครับแล้วก็ปรับจูนเข้ากับทีมของเขาเองที่กำลังจะต้องมาร่วมงานด้วยในช่วงกลางซีซั่นนี่แหละนะครับตำแหน่งที่สำคัญแล้วก็น่าพูดถึงก็คือตำแหน่งกลางรุกที่สนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าจริงๆเราพูดถึงวิงแบ็กก่อนในนี้พอสมควรแล้วนะฮะแต่ว่าตำแหน่งกลางรุกที่อยู่ข้างๆศูนย์หน้าเนี่ยโอเคแหละเราพูดถึงการพยายามจะปั้นแรชฟอร์ดบ้างกานาโชบ้างหรือว่าบรูโน่เฟร์นันเดสที่จะยืนประจำการอยู่ข้างหลังกองหน้าตัวเป้านะครับหรือแม้แต่มีข่าวก่อนหน้านี้ครับกับเปโดรกอนคาเวสบ้างหรือว่าใครก็ตามบ้างนะครับวันนี้มีข่าวกับมิดฟิลด์ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่ใช้คำว่าหลายท่านน่าจะเห็นกันแล้วนะครับในเวทีฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับวันนี้เราจะพูดถึงเขานะครับกับเรื่องราวของอาร์ดา กือแลนะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกของเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เล่นริมเส้นได้ด้วยอย่างที่หลายท่านทราบกันนั่นแหละนะครับมีข่าวเหมือนกันนะครับว่าเอาล่ะนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีเอี่ยวไหมนะครับจริงๆโอกาสที่จะย้ายเล่นในพรีเมียร์ลีกมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้เรามาคุยกันกับประเด็นเด็ดปีศาจแดงวันนี้ครับ ฝากผู้สนับสนุนเหมือนเช่นเดิมนะครับเริ่มที่ Suzuki Deal of the Year นะครับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีครับมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับพร้อมกับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับหรือว่าจะเลือกรับ Suzuki Worry Free นะครับโปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปีครับรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วนะครับวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับสอบถามเด็ดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง d i v e Night นะครับช่วงนี้ท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่าดูบอลดึกนะครับหรือว่ารู้สึกนอนน้อยหน้าโทรมตื่นมางัวเงียไม่ fresh นะครับ d i v e Night ช่วยเราได้นะครับมีทัชเชอรี่คาโมไมล์ครับมีวิตามิน บี สิบสอง นะครับช่วยผ่อนคลายหลับลึกบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองนะครับพร้อมกับสารสกัดสำคัญอีก สี่สิบสี่ ชนิดนะครับต้านริ้วรอยก่อนวัยดูดีก่อนใครอย่าลืมนะครับดื่ม d i v e Night ก่อนนอนนะครับสนใจก็ add ไลน์ไปได้ที่ แอท ไซน์ ไดวี่ คอลลาเจน แล้วก็แจ้งโค้ด ไดวี่เน็ต รับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่ไปด้วยนะครับก็เหมือนมีข้าวมันไก่พกติดตัวครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มแต่ว่าถ้าจิ้มน้ำจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดครับอร่อยทั้งสองแบบเลยนะครับหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada นะครับที่ บี เค วาย Official Store แล้วก็ TikTok Shop ที่ตรามือ Official นะครับแล้วก็หาซื้อได้ที่ Gourmet Market ครับ Tops Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ Jiffy นะครับยังไงฝากด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับ ไปพูดถึงสถานการณ์ของนักเตะที่ติดทีมชาติซะหน่อยนะครับ ไปเริ่มที่คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ ปรากฏว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสยิงไกลเข้าไปนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ในนาทีที่ แปดสิบ แล้วก็ช่วยให้โปรตุเกสเนี่ยชนะโปแลนด์ไป ห้าหนึ่ง นะครับ ในเกมที่พี่โดคริสเตียโนโรนัลโดเก็บสถิติยิงประตูไว้กับตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า ก่อนจะแขวนสตั๊ดเนี่ยนะครับ จะยิงให้กับอาชีพตัวเองได้ถึงพันลูกหรือเปล่า มันยากนะเลยประมาณ เก้าสิบ ลูกถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ พี่โดต้องค้าแข้งไว้อีกประมาณสักแบบโห สองสามปี สามสี่ ปีไม่รู้จะไหวไหมนะครับอ่ะต้องแจ้งเหมือนว่าเราอัดคลิปกันอยู่นะครับ ที่บ้านภรรยาที่จังหวัดอุดรธานีอาจจะมีรถนะครับ หรือว่ามีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะไปต่อกันที่มาเรอูกาเต้ อูกาเต้เนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เอาจริงๆเรียกว่าเช้าวันเสาร์แหละนะครับ เพราะว่า จริงๆเนี่ยก็คือเตะในช่วงสายๆวันเสาร์ละนะครับ เป็นเกมที่สนุกนะครับระหว่างอุรุกวัยกับโคลัมเบียนะครับในสถานการณ์คัดบอลโลกนะครับ แล้วก็เกมเนี่ยมันเหมือนจะจบน่าจะจบเสมอ สองสอง ละ แต่ว่าปรากฏว่าในช่วงท้ายเกมนี่แหละนะครับ ที่มันจะหมดเวลาอยู่แล้วอะทดเจ็บเนี่ยน่าจะช่วงท้ายๆแล้วนะครับ แล้วก็อูกาเต้เนี่ย เติมขึ้นมายิงประตูชัยครับให้อุรุกวัยเนี่ยนะครับชนะโคลัมเบียไป สามสอง สนุกมากๆนะครับ นี่คือผลงานของนักเตะยูไนเต็ดสองคนก็คือบรูโน่แล้วก็อูกาเต้นะครับในช่วงวันศุกร์ต่อวันเสาร์นี่แหละนะครับ ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีข่าวไม่ดีบ้างเพราะว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับลงสนามให้กับสวีเดนเจอกับสโลวาเกียนะครับแต่ว่าลินเดเลิฟมีอาการบาดเจ็บในนาทีที่ ยี่สิบหก นะครับแล้วก็เล่นต่อไม่ไหว แต่ทีนี้เนี่ยสถานการณ์ในตำแหน่งกองหลังของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องดีขึ้นมานะครับ เพราะว่าเลนี่โยโรเนี่ย ผมว่าอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์น่าจะกลับมาเล่นได้แล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าลินเดเลิฟเจ็บก็ยังมีโยโรนะครับคอย standby อยู่สัญญาของลินเดเลิฟเนี่ยอยู่จนถึงกระทั่งจบซีซั่นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นอโมริมก็ อาจจะต้องลองใช้ลินเดเลิฟดูนะครับในช่วงเวลาที่เหลือหลังจากหายเจ็บมาว่าไหวไหมหรือไม่ไหวนะครับแล้วก็อาจจะเป็นทีมหลังบ้านนะครับของแดนแอชเวิร์ธเจสันวิลค็อกซ์แล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องมาตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์ของวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับขณะเดียวกันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นทางสโมสรนะครับได้มีการประกาศยืนยันนะครับห้า สตาฟโค้ชนะครับที่จะเข้ามาทำงานเป็น backroom หรือว่าเป็นหลังบ้านให้กับรูเบนอโมริมเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคาร์ลอสเฟร์นันเดส ซึ่งเป็นผู้ช่วยนะครับวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับอเดลิโอ แคนดิโดนะครับผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะครับวัย ยี่สิบแปด ปี ทั้งเฟอร์นันเดสแล้วก็แคนดิโดเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นสองโค้ชคู่มือสองโค้ชคู่ใจที่ทำงานร่วมกับอโมริมนะครับไล่มาตั้งแต่ตอนอยู่ที่คาซาเปียละทีมแรกที่อโมริมคุมนะครับแล้วก็ตามอโมริมไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปช่วยงานที่ Sporting Lisbon แล้วก็มาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วนี่แหละนะครับรวมถึงฮอร์เก้ไวเคิลนะครับโค้ชผู้รักษาประตูวัย หกสิบสาม ปีก็ confirm เข้ามาทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับยังมีโค้ชอีกหนึ่งคนก็คือเอมานูเอลเฟอร์โรคนนี้ตามมาตั้งแต่อยู่ที่ Sporting Lisbon นะครับมาทำหน้าที่เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเปาโลแบเรราคนนี้เนี่ยเป็นโค้ชเกี่ยวกับสมรรถภาพร่างกายก็มีความรู้เยอะนะครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับนี่คือห้าโค้ชที่ confirm เข้ามาจริงๆเนี่ยตามข่าวจะมีอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเอดูอาโดโรซาลินีนะครับเป็นนักวิเคราะห์แต่ว่าคนนี้คือต้องรอวีซ่าก่อนนะครับวีซ่ายังไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะมาจอยกับสองคนที่อยู่ที่ยูไนเต็ดอยู่แล้วในยุคก่อนหน้านี้นะครับก็คือเดเลนเฟล็กเชอร์เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่แล้วก็อันเดรสยอร์กสันนะครับหลายคนสงสัยว่าอันเดรสยอร์กสันเนี่ยแต่งตั้งในยุคเอริกเทนฮากแต่ว่าทำไมยังได้อยู่ต่อเพราะว่ายอร์กสันเนี่ยว่าตรงคือเป็นคนที่เจสันวิลค็อกซ์ผอ.เทคนิคเนี่ยดึงเข้ามาฉะนั้นเมื่อหมดยุคเทนฮากแล้วยอร์กสันไม่ใช่คนของเทนฮากโดยตรงครับฉะนั้นเขาก็ได้อยู่ต่อไปนะครับนี่คือสถานการณ์โดยรวมนะครับของทีมโค้ชของยูไนเต็ดแล้วก็หลายท่านถามว่าเอ้ยแล้วสรุปเนี่ยเมื่อไหร่อโมริมจะได้มีภาพซ้อมการย้ายเข้ามาของอโมริมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็คือไม่น่ามีนะครับคือถ้าวีซ่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยนะครับอโมริมก็ได้ทำงานตามปกติแล้วก็ภายในสัปดาห์หน้าบางแหล่งบอกว่าวันจันทร์นะครับอโมริมก็เริ่มคุมซ้อมที่แคริงตันได้แล้วนะครับฉะนั้นท่านใดก็ตามที่เป็นห่วงอโมริมไม่ต้องเป็นห่วงครับเปิดตัวกลางโอลด์แทรฟฟอร์ดขนาดนี้ยังไงก็ได้ยืนคุมแมนยูไนเต็ดข้างสนามแน่นอนครับไปต่อกันที่ข่าวสารเกี่ยวกับดาวรุ่งในทีมนะครับเมื่อสักครู่ขออภัยสำหรับเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้นะครับผมจะกลับไปถึงสตูดิโอแล้วนะครับที่ บ้านผมนี่แหละนะครับฉะนั้นก็จะมีเรื่องของระบบแสงแล้วก็ระบบเสียงดีขึ้นนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่บ้านภรรยาที่อุดรธานีก็ขออภัยในเรื่องของ ความไม่สะดวกในเรื่องของระบบแสงระบบเสียงด้วยนะฮะเอาละครับยังอยู่ที่เรื่องราวของ นักเตะภายในทีมครับไปดูที่ดาวรุ่งกันบ้างนะครับไปต่อกันที่เรื่องของชิโดโอบิมาติ พูดถึงชื่อนี้เนี่ยนะครับหลายท่านก็คงจะเชียร์แหละว่าเฮ้ยอยากให้ลงเล่นขึ้นทีมชุดใหญ่ไปเลยนะครับตอนที่ ราสมุสฮอยลุนอาจจะแบบยิงได้ ไม่เฉียบคมมากพอจอชัวเซิร์กซีพึ่งพาไม่ได้ฟอร์มตกอะไรแบบเนี้ยงั้นดันชิโดโอบิมาตินขึ้นมานะครับเล่นทีมชุดใหญ่เลยคือผมว่า ทางนิคคอกซึ่งเป็นผอ. Academy นะครับ รวมถึงทีมงานโค้ชนะครับเยาวชนซึ่งจะส่งข้อมูลไปถึง โรเบน อโมริมอยู่แล้วเนี่ยนะครับคือเขาต้องประเมินฟอร์มอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้ ด้วยความที่เทนฮากเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าไงภาพลักษณ์ในมุมแฟนบอลเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วในช่วงท้ายๆนะครับหมายถึงแฟนบอลบางส่วนส่วนมากก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมเทนฮากไม่ให้โอกาสโอบิมาตินดันขึ้นทีมชุดใหญ่เลยเราก็คุยกันไปก่อนนี้แล้วนะว่าไอ้เรื่องของการดันขึ้นทีมชุดใหญ่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชทีมชุดใหญ่หรือผู้จัดการทีมชุดใหญ่แค่คนเดียวมันต้องมีเรื่องของโค้ชเยาวชนนะครับ มีการประเมินนะครับจากทีมโค้ชก่อนที่จะตัดสินว่าเด็กคนนี้พร้อมหรือยังฉะนั้นโอบิมาตินเนี่ยคือเขายิงในระดับเยาวชนได้เยอะอยู่แล้วคือขนาดไปติดทีมชาติเนี่ยนะครับเล่นให้เดนมาร์กชุด ยู สิบแปด นะครับคือเดนมาร์กเนี่ยแพ้ฟินแลนด์ไปนะครับหนึ่งต่อสองแต่ว่าโอบิมาตินก็ยิงได้บางสื่อเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอบิมาตินเนี่ยคือ goal machine นะคือเล่นชุดไหนก็คือยิงประตูได้หมดเลย นะครับแต่ผมก็ต้องย้ำว่าใจเย็นๆในเรื่องของการดันโอบิมาตินขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับเชื่อว่า ในไม่ช้าก็เร็วเราน่าจะได้มีโอกาสเห็นกันแน่ๆนะครับนั่นคือเรื่องของโอบีมาตินนะฮะ แต่ทีนี้เรื่องราวสำคัญที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับก็คือสถานการณ์ของกองกลางดาวรุ่งของเรอัลมาดริดนะครับก็คืออาดากือแลปัจจุบันเนี่ยอาดากือแลนั้นอายุ สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ ปีนะครับ สัญญาของกือแลเนี่ยเซ็นยาวกับเรอัลมาดริดจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับก็คือเซ็นกันยาวอ่ะนี่คือตัวที่เรอัลมาดริดเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะปั้นขึ้นมาให้ได้หลายคนเห็นอาดากือแลนะครับเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าก่อนนี้เนี่ยรู้แล้วว่าอาดากือแลนี่คือศักยภาพไปไกลมากเล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาแต่ว่าการขยับเข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่า half space ฝั่งขวาตามระบบของอโมริมที่จะขยับกลางรุกเข้ามาด้านในนะครับ เพื่อ support กองหน้าคือเราเห็นกือแลทำสิ่งเหล่านี้ได้อยู่แล้วปัญหามันมีแค่ว่าช่วงหลังๆนะครับอาดากือแลเนี่ยตกเป็นตัวสำรองของเรอัลมาดริดค่อนข้างเยอะอย่างเช่นสามเกมหลังสุดเนี่ยนะครับก็ลงมาตัวสำรองในเกมเจออาลาเบส บีอาร์เอล แล้วก็โอซาซูนาและสามเกมหลังสุดที่ว่าเนี่ย อาดากือแลลงสนามไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับคือมากสุดสิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยก็มีไอเดียของหลุยส์ซาฮานะครับอดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดนี่แหละเขาบอกว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดลองไปติดต่อดูซิว่ามันมีโอกาสไหมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับกือแลก็มีโอกาสที่จะลงเล่นที่ยูไนเต็ดมากกว่าที่เรอัลมาดริดแน่ๆขนาดนิฮัตคาเวซี่ครับตำนานนักเตะตุรกีเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยกือแลลอง ดูสถานการณ์สิว่าทีมอื่นเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่คุณลงเล่นได้มากกว่าไหมอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการทำอะไรสักอย่างอ่ะเพราะว่าพรสวรรค์ระดับกือแลนะครับจะมานั่งสำรองตลอดมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับจุดเด่นมันก็เห็นกันอยู่แล้วอะนะครับเลี้ยงบอลก็ดีในพื้นที่แคบก็แก้เพรสได้เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้การสร้างสรรค์เกมก็ทำได้ยิงไกลก็ดีนะครับแต่ทีเนี้ยเรื่องราวมันค่อนข้างจะซับซ้อนครับเพราะว่าโอกาสการคว้าตัวกือแลเนี่ยมันไม่ง่ายอันดับแรกเลยนะครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่พอมีชื่อแมนซิตี้มาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปครับก็คือเรอัลมาดริดเองก็ต้องการที่จะเก็บอาดากือแลเอาไว้ครับเพราะว่านี่คือนักเตะพรสวรรค์แล้วก็ด้วยความที่อายุ สิบเก้า ย่าง ยี่สิบอะมาดริดไม่ต้องการปล่อยอยู่แล้วคือถ้าปล่อยก็อาจจะเป็นดีลยืมตัวอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นดีลถาวรย้ายขาดไปเลยเนี่ยเชื่อว่ามาดริดปล่อยยากแล้วก็ด้วยสัญญาที่มาดริดมีอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ด้วยนะครับทีนี้สุดท้ายก็อยู่ที่อาดากือแลแล้วแหละที่ตัวเขาเองแล้วแหละว่าอยากจะเอายังไงจะย้ายไปทีมอื่นด้วยสัญญายืมตัวไหมหรือว่าจะนั่งสำรองที่มาดริดต่อหรือว่าถ้าจะย้ายขาดไปทีมอื่นเลยเนี่ยนะครับเจ้าตัวจะว่ายังไงและแมนยูไนเต็ดจะมีโอกาสคว้ากือแลเข้าไหมรอตามข่าวกันนะครับช่วงท้ายนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับการสนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับอย่างไรท่านใดก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถ้าสมมติมาเจอกันครั้งแรกแล้วก็อยากจะเจอกันต่อไปเรื่อยๆเนาะมา พูดคุยเรื่องข่าวสารกันทุกเช้านะครับทุกสายหรือว่าบางท่านเจอกันตอนบ่ายตอนเย็นก็ได้เนี่ยนะฮะกด sub คนละหนึ่งครั้งแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจะให้คลิปนี้เด้งในโทรศัพท์ของท่านก็ฝากกดกระดิ่งไว้คนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับเอาไว้นั่งฟังตอนเดินทางตอนขับรถอะไรก็ได้นะครับเป็นเพื่อนกันนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับและก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทก็ add ไลน์ไปที่ แอท ไซน์ talktonat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปวันนี้ขออภัยครั้งสำหรับระบบแสงเสียงที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะครับอาจจะมีช่วงที่เสียงรถราเสียงมอเตอร์ไซค์ดังบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผมเดินทางมาที่ต่างจังหวัดแต่ว่าในวันจันทร์นี้ก็จะเดินทางกลับไปที่สตูดิโอแล้วก็จะมาเจอกันในรูปแบบ ของการทำงานในสตูดิโอตามปกติครับขอบคุณที่เข้าใจครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับถ้าสมมติท่านใดก็ตามอยากจะมีข้อเสนอแนะหรือว่าคอมเมนต์เกี่ยวกับข่าวในวันนี้รวมถึงเรื่องของกือแลด้วยอยากได้กันไหมสนใจกันไหมโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ